สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ช่องณัฐวุฒิคนบ้านๆนะครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง เที่ยวทะเลครับ มาเที่ยวทะเลหาด PMY นะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศมื้อนี้นะครับ บรรยากาศดีครับ อากาศแจ่มใสครับ มีร้านค้าขายอาหาร ทะเลครับ มื้อนี้เป็นวันหยุดครับ ผู้คนก็ ถือว่า หลายนะครับมื้อนี้เป็นริมชายหาด PMY นะครับ จากหาดสุชาดาไปหาด PMY นะครับ ครับบรรยากาศมื้อนี้ฝนฟ้าครึมๆครับ อากาศดีครับน่านั่งริมชายหาดครับ ผู้คนก็สิมากันนะครับเนาะ นี่ครับ มาเป็นคู่เป็นคู่ครับ หาปูหาปลาหาหมึกหากุ้งมาย่างกินกันนะครับเนาะ นี่ครับบรรยากาศ มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะครับ วันที่3แล้ว คนก็ยังมาเที่ยวกันหลายอยู่ มีร้านส้มตำครับร้านส้มตำ มีส้มตำมีไส้กรอกมีปลาหมึกย่างครับมีแม่ค้าขายลอตเตอรี่พร้อมครับ นี่ครับ บรรยากาศ ก็ถือว่าน่านั่งครับถ้าเป็นตอนแลงคนก็สิหลายครับตอนแลง ตอนนี้เป็นช่วง ตอนกลางวันครับ มีไอ้ เอิ้นอิหยังครับนี่ เป็นพ่วงๆนี่ครับ ของเล่นเด็กน้อย หลายครับ นี่ครับทะเลครับ ถือว่าบรรยากาศดีครับมื้อนี้ บ่ค่อยร้อนครับครึมๆ ที่จอดรถจอดทางก็ถือว่ามีหลายครับ หาดทรายครับ เงียบๆ เดี๋ยวสิแวะไปจอดเบิ่งหาดทรายสักหน่อยก่อน นี่หม่องลงวะ ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับลมวอยๆสักหน่อย พาลงไปเบิ่งทะเลครับ ขออนุญาตจอดรถก่อน นี่ครับทะเลครับ ทะเลก็สิ คลื่นพอดีพอดีครับมื้อนี้ บ่ถือว่า คลื่นแห้งนะครับเนาะ คนก็มาเที่ยว นี่ครับทะเล อากาศดีครับเย็นดีสบาย หาดทรายขาวครับ คลื่นมันคลื่นครับ คลื่นซัดสาด พี่น้องคือ หาด PMY ครับว่างๆก็มาเที่ยวมายามกันนะครับเด้อ ฝากติดตามช่องหน่อยๆครับณัฐวุฒิ คนบ้านๆครับ หาดทรายทะเล PMY นะครับ ครับ บางคนก็มาหาตกปลาตกนี่ครับ นอนก็มีครับนอนอยู่ก็มี เอาไว้ชั้นนี้ก็นะครับน้องว่างก็มาเที่ยวมาเล่นน้ำกันนะครับเด้อ สวัสดีครับ